ฟุตบอลเวิลด์ทอล์กนะครับจะพาทุกท่านมาพูดถึงเกมระหว่างอตาลันต้ากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับในที่สุดนะครับอตาลันต้าพวกเขาก็คว้าแชมป์ยูโรป้าลีกได้สักทีเป็นสมัยแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของสโมสรแชมป์รายการนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกที่ทีมเจเตลี่คว้ามันมาได้นะครับหลังจากปาร์ม่าคือทีมสุดท้ายที่ทำได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถัดมาหลังจากนั้นนะครับก็ไม่มีทีมไหนที่สามารถทำได้อีกเลยใกล้เคียงที่สุดก็คืออินเตอร์มิลานนะครับในปี สองพันยี่สิบ และก็ อาแอส โรม่าเมื่อปีที่แล้วจานเปียโร กัสเปรินี่นะครับคือคนที่ได้รับคำชื่นชมมากที่สุดเขาคือคนที่สร้างทีมชุดนี้ขึ้นมายิ่งโดยเฉพาะนะครับกับอเดโมล่า ลุคแมนที่การย้ายมาเล่นกับอตาลันต้ามันเปรียบเสมือนกับการได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งไม่มีใครคิดว่าเขาจะพัฒนามาได้ถึงขนาดนี้เขาเล่นในอังกฤษได้ไม่ค่อยดีพอมากับผมผมให้เขาเล่นเกมรุกมากขึ้นเขามีปีที่ยอดเยี่ยมเลยละในปีนี้ค่ำคืนนี้เขาทำบางสิ่งบางอย่างประสบความสำเร็จซึ่งมันจะถูกจารึกลงไปในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลสำหรับการทำแฮตทริกที่สุดเจ๋งนี่คือคำกล่าวของกัสเปรินี่นะครับที่ได้ชื่นชมลุคแมนลุคแมนนะครับกลายเป็นนักเตะคนแรกที่ทำแฮตทริกในยูโรปาลีกเส้นทางการค้าแข่งของเขานะครับก็ถือว่าโลดโผนมากๆเพราะไปเล่นมาแล้วหลายทีมเลยนะครับทั้งกับชาร์ลตันแอตแลนติกเอเวอร์ตันแอร์เบไลป์ซิกฟูแล่มและก็เลสเตอร์ซิตี้แชมป์ยูโรปาลีกจะเป็นการชดเชยความผิดหวังให้กับลุคแมนได้แบบไม่มากก็น้อยหลังจากเมื่อช่วงต้นปีนะครับทีมชาติไนจีเรียของเขานะครับต้องแพ้กับไอวอรี่โคสต์สองประตูต่อหนึ่งในนัดชิงชนะเลิศแอฟริกันเนชั่นคัพส่วนกับกัสเปรินี่นะครับเขายอมรับว่าการพาอตาลันต้าเป็นแชมป์ได้มันเปรียบเสมือนกับเทพนิยายผมภูมิใจแทนคนอิตาลีทุกคนเป็นอย่างยิ่งเพราะนี่คือ trophy ที่ต้องคำสาปสำหรับช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาการได้แชมป์กับอตาลันต้ามันเป็นหนึ่งในเทพนิยายฟุตบอลที่นานๆจะเกิดขึ้นมาแบบไม่มีใครคาดคิดเราเล่นด้วยฟอร์มที่สุดยอดและเราจำเป็นต้องทำแบบนี้ในการเจอกับทีมระดับท็อปเรายิงประตูเจ๋งๆได้ถึงสามลูกแชมป์ของอตาลันต้านะครับเกิดขึ้นจากการบริหารทีมที่น่าประทับใจมากๆเพราะเขาไม่ได้ใช้จ่ายเงินเกินตัวมันมีความสมดุลนะครับระหว่างรายรับรายจ่ายนี่ไม่ใช่ความสำเร็จที่เกิดจากความฉาบฉวยเราทำได้โดยที่บัญชีก็มีความสมดุลบางทีก็มีกำไรเลยด้วยซ้ำหลายสโมสรที่คว้าแชมป์ได้ต้องเจอกับความยากลำบากในการพยายามลดต้นทุนแต่กับพวกเรามันคือการคว้าแชมป์โดยมีความมั่นคงทางการเงินกัสเปรินี่นะครับอยู่คุมทีมในถิ่นแบกาโมมาแล้ว แปด ปี สัญญาของเขาจะหมดในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับเขาไม่เคยคว้าแชมป์ได้เลยแม้แต่รายการเดียวและต้องรับบทพระรองนะครับจากการเป็นรองแชมป์โคปาอิตาเลียมากถึง สาม ครั้งผลงานในการแปรเปลี่ยนอตาลันต้าจากทีมหนีตกชั้นให้กลายเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลยุโรปอยู่เป็นประจำมันทำให้ทุกคนนะครับหันมาสนใจในตัวของกัสเปรินี่ว่าเขาทำอย่างไรยิ่งโดยเฉพาะกับนาโปลีเรื่องเงินหรือว่าสัญญาอะไรต่างๆไม่ใช่ประเด็นสำคัญสำหรับกัสเปรินี่แต่ความท้าทายต่างหากนะครับที่ดึงดูดให้เขาสนใจที่จะรับงานชิ้นนี้บางทีการได้แชมป์ยูโรป้าลีกนะครับอาจเป็นจังหวะที่คู่ควรแล้วสำหรับการจากลา กัสเปรินี่นะครับได้สัมภาษณ์เปรียบเลยนะครับว่าการที่เขาเนี่ยมีข่าวกับนาโปลีว่ามันเหมือนกับการที่เขาเนี่ยกำลังแต่งงานกับเด็กๆนะครับแต่อยู่ไปอยู่มาเนี่ยก็ดันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่มีความสละสลวยแน่นอนนะครับว่าคำพูดของกัสเปรินี่เนี่ยคือการเปรียบอตาลันต้าเนี่ยเป็นเด็กนะครับส่วนกับนาโปลีเนี่ยเขาก็เปรียบว่าเป็นผู้หญิงที่สวยคนหนึ่งแน่นอนเลยครับเราก็ต้องมาดูกันว่าอนาคตของกัสเปรินี่นะครับจะยังคุมทีมอตาลันต้าต่อไปหรือไม่